ชาวเน็ตจับสังเกตภาพล่าสุดน้องแอบิเกลจนรีบเตือนชมพู่ว่า หลายบ้านนั้นจะห่วงเรื่องสุขภาพของเด็กๆ โดยเฉพาะเวลาออกจากบ้านผู้ใหญ่มักจะเคร่งครัดเรื่องรองเท้าที่ต้องใส่เพื่อความสะอาดของตัวเอง ล่าสุดซุปตาร์เมืองไทยอย่างชมพู่อารยาคุณแม่ลูกสามนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว มีภาพที่น้องแอบิเกลนั้นเข้ามาอยู่ในเฟรมด้วย ท่ามกลางหลายคนนั้นก็ชื่นชมในความน่ารัก แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งนั้นเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงเป็นห่วงบอกว่า ลืมใส่รองเท้าให้ลูกนะคะแม่ ซึ่งก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนนั้นเห็นด้วยจำนวนมากเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ